นี่คือมะเขือเปราะนะคะ เพาะเอาไว้ตั้งแต่เดือนมกราต้นเดือนมกรานะคะ หลังจากที่เขางอกขึ้นมาประมาณนี้ ก็นำมาแยกนะคะ แยกออกใส่กระถางเล็กๆแบบนี้ ก็ได้หลายต้นเลยทีเดียวเชียว แยกออกมาแล้วได้เยอะอยู่ แต่ว่า ยังต้องแยกอีกนะคะ นี่ก็ต้องแยกอีกนะคะ ก็ยังต้อง ได้เยอะขึ้นไปอีก เดี๋ยวไปทำการแยกค่ะ ตรงนี้ก็มีฟักทองนะคะ ฟักทองไทย นี่ก็แยก นี่ก็แตกใบที่3มาแล้ว เริ่มมีใบที่3แล้วค่ะ นี่ค่ะ